ถึงวันพ่อกันทั้งทีเนี่ย แต่ละคนคิดออกกันหรือยังคะว่าจะทำอะไรให้พ่อดีเอ่ย อย่างโฟนจะทำการ์ดให้พ่อจะมีรูปโฟนกับรูปของคุณพ่อเนี่ยอยู่ในการ์ดด้วย
หวานหวาน
ของเราเราทำกับข้าว ถึงแม้ว่าจะไม่อร่อยหรืออร่อยก็ตาม พ่อก็น่าจะดีใจนะ
อร่อยหรือไม่อร่อยก็ตาม
เชื่อว่าพ่อต้องบอกว่าอร่อยแน่นอน
โอเค
เราอยากทำเค้ก
เห็นพ่อบ่นว่าอยากกินพิซซ่าฟรี
ไฮเลยจะทำพิซซ่าให้พ่อกิน
ไม่ใช่ไฮเลยจะควงคุณพ่อเนี่ยแหละ ไปกินพิซซ่ากัน แล้วก็เป็นป่าวันนั้นจ่ายให้เลย
อ๋อ นู่นน่ะนู่นน่ะ
อย่างอย่างของปุยนุ่นใช่ไหมก็จะพาคุณพ่อไปช้อปปิ้งเพราะว่าเห็นคุณพ่อบ่นว่าอยากได้เสื้อตัวใหม่ ใช่แล้วเราก็จะแบบเออแอบซื้อให้คุณพ่อเออ
แต่ละคนก็จะมีของขวัญเก๋ๆที่แบบแตกต่างกันไปเนาะแต่รู้ไหมว่าน้ำหวานกับจูนน่ะมีของขวัญที่เก๋กว่า
เก๋กูดเก๋ไก่สไลเดอร์
แอบไปทำอะไรกันมา
คือเราสองคนแอบไปทำเมนูสุดเก๋ให้คุณพ่อมา
อยากชิม
และที่สำคัญเนี่ยทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไปดัดแปลงแล้วก็ถ้าคุณพ่อชอบอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็สามารถไปดัดแปลงเอาแบบที่คุณพ่อชอบได้
เพื่อนๆทุกคนนะคะอยากดูกันหรือยังเอ่ยว่าทำเมนูยังไง
อยากดูแล้ว
ถ้าอยากดูแล้วไปชมกันเลย
เย้ และในช่วง Candy Can Do ของเราในวันนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมที่เอาไปให้คุณพ่อกันค่ะ
และวันนี้นะคะเพื่อนๆอยู่ที่ Bangkok Art of Pastry นะคะกับเชฟเป้ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้เราจะมาทำเมนู
เป็นเมนูสำหรับวันพ่อนะครับ จะเป็นเมนู mango tartlet นะครับ
Mango tartlet
ผมใช้ mango เพราะว่าอยากจะแทนสีเหลือง
สีเหลืองแต่ว่าวันนี้เราสองคนจะมาทำเฉยๆมันก็ไม่ได้
แล้วเราต้องมีอะไร
เราต้องมาแข่งกันทำใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วกติกาเป็นยังไงอ่ะ
ก็ผมจะชิมก่อนนะครับเรื่องความเรื่องรสชาติอันดับแรกนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเป็น decoration ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
การตกแต่งอะไรอย่างนี้
ความสวยงาม ชนะขาดความสวยงาม
เดี๋ยวลองดูค่ะไม่ใช่อะไร มาค่ะลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ลงมือเลยเหรอ
ส่วนนี้นะครับ
ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ
ครีมนะครับครีมกับนมนะครับตอนนี้เราจะเริ่มต้มนะครับ
อันนี้คือแป้งน้ำตาลแล้วก็ไข่ใช่ไหมคะ
เป็นแป้งข้าวโพดนะครับแล้วก็ไข่
แป้งข้าวโพดใช่แป้งข้าวโพดที่เขาใส่ในพวกราดหน้าอะไรอย่างนี้อันเดียวกัน
คนละอย่าง
อ๋อ
เราคนแล้วเราตีปะคะ
ใช่ครับเราก็เริ่มตีแรงๆได้
ทำไมมันสีเหมือนแบบคัสตาร์ดอะไรอย่างเงี้ยคะใช่ไหมคะ
ผมจะปิดไฟนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทลงไป
หนูหนูต้องคนไหมคะ
ต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ
คนไปเรื่อยๆนะครับ
ตาเอาเบาๆนะคะแล้วให้น้ำหวานทำนะคะ จะรอดไหม
ดีครับ
ดีด้วยนะคะ
นะครับตรงนี้นะครับ
ชนะเห็นเห็นนะจูน
ส่วนตรงนี้ก็จะมีความอุ่นขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิเขาใกล้เคียง
จะไม่ร้อนมากกำลังอุ่น
เสร็จเรียบร้อยเราจะเทตัวนี้ใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เริ่มคนไปด้วย เราจะได้ตัว pastry cream ที่สวยนะครับพอตรงนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราค่อยเทตรงนี้ลงไปเป็นสายนะครับ
ค่ะ
มืออีกข้างหนึ่งก็เริ่มคนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
โอเค
เริ่มเดือดแล้ว อ่า โอเคค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ แต่ถ้ามันทำไม่สุกดีมันก็จะเป็นกลิ่นคาวไข่
เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ไหมคะ
เป็น pastry cream ที่ทำเร็วมากนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้ครีมที่สวย
อ๋อ
พักตัวนี้ไว้นะครับให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยเอามาใส่ในตัว tartlet เรานะครับโดยการใช้ spatula ตักทีละนิดนะครับ
อ๋อไอ้ไม้ตีเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็ค่อยใส่มะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับที่หั่นเต๋าอย่างดีนะครับแล้วก็ค่อยใส่ลงไปนะครับตามด้วยผิวมะนาวนะครับขูด
ค่ะ
โรยด้านบนเลย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมา <laughs> ลองฝีมือกัน
ได้เลยอยากพูดเลยรอนานละ
จัดไปไปนะ
อะไรอ่ะทำไมมีที่บีบด้วยอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรา professional กว่า
เมนูนี้มีชื่อว่า Mango Tartlet นั่นเอง
เดี๋ยวเราต้องใส่มะม่วงลงไปก่อน
เสร็จลงไปแล้วนะคะกับเมนู Mango Tartlet นั่นเอง
เฮ้ยไหนนะอันไหนของจูนอันไหนของจูน
อันนี้สองอันนี้สวยปะล่ะอันของเขาสวยกว่า
อันนี้แรงบันดาลใจจากอะไรเนี่ย
แรงบันดาลใจเหรอ
ฮะ
จากภูเขาไฟฟูจิ
โอ้โหสู้ของพี่ไม่ได้เนี่ยสึนามิสึนามิปีศาจสึนามิ
ภูเขาไฟกับสึนามิมันไม่ค่อยเข้ากันเลย
เออเออแต่ว่ามันต้องมีคนตัดสินคนนึง
ไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเมนูวันพ่อใช่ไหมเออมันก็สื่อถึงวันพ่อจริง
อ๋อ
แต่ก่อนอื่นเราต้องให้เชฟเขาตัดสิน
อืม
โอเค
คิดดีๆนะคะก่อนตัดคิดดีๆค่ะคิดดีๆเออ
เออ
อ้าวพวกพวกที่เตรียมรออยู่ข้างหน้าถ้าแพ้อะไรก็บุกเข้ามาเลย
ไม่มีใครเข้ามาไม่มีใครกล้ากินของเรา
นะฮะผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน
แพ้
ขอบไปชนะ
ครับเพราะว่าหนึ่งคือนะครับ ส่วนที่เป็นมะม่วงนะครับไม่ไม่ได้มากเกินไปนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นมะนาวนะครับผิวมะนาวก็ไม่ได้เยอะเกินไป นะฮะ
คือถ้าใส่ผิวมะนาวเยอะๆอย่างนี้มันจะเป็นยังไงคะมันจะ
แบบมีกลิ่นฉุนได้นะครับ
มันจะออกขมๆนิดนึงด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าใส่มะม่วงเยอะก็แปลว่าตะกะนะคะ
ยิ้มเมื่อกี้พี่หวานหมดหมดจะหมดลูกแล้วอะ
ไม่คือคือจะหมดลูก มะม่วงด้วยนะคืออยู่ในท้องไปแล้วไงส่วนหนึ่งไงเออ
ไม่ได้กิน
อันนั้นอ่ะทำพังค่ะ
ทำของหนูพังอะเชฟ
เอาล่ะเนาะวันนี้ก็รบกวนเชฟมากๆแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ที่มาช่วยสอนเราเนาะทำทาร์ตวันพ่อเนาะอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่แบบนี้นะคะกับโรงเรียน Bangkok Art of Pastry นั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็ต้องขอเอาเมนูวันนี้ไปฝากคุณพ่อก่อนก่อนเนาะ
ขอกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้อันนี้เราต้องไม่ฝากคุณพ่อไง
อ๋อ โอเค
พ่ออยู่คนเดียวไปแหละ
อ้าวแล้วแล้ว ของหนูก็
โอ้โห เห็นเมนูวันพ่อแล้วแบบน่าทานมากๆเลยละค่ะ
น้ำลายจะไหล
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะเป็นการแข่งขันเมนูที่เรียกว่า Mango Tartlet คือแบบง่ายแสนง่ายแล้วก็แบบอร่อยมากๆ
ที่ง่ายไม่ใช่อะไรนะคะคือเชฟทำให้หมดแล้วแล้วคุณเธอสองคนหยิบมะม่วงใส่
ไม่ใช่ ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงก็เริ่มจากการที่ว่าเราปอกมะม่วงใช่ไหมแล้วก็แบบหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆจากนั้นก็คือแบบว่าอะไรต่อนะเจ๊
เอามาใส่ ทาร์ตที่มีครีมอ่ะ
และที่สำคัญเนี่ยต้องเป็นทาร์ตแบบว่าเล็กๆด้วยนะที่เขาเรียกว่า tartlette เพราะว่า ปกติทาร์ตมันจะอันใหญ่ใช่ไหมอ่า tartlette อ่ะทาร์ต
ทำไมต้องเป็นเล็กๆด้วยอันใหญ่ๆไม่ได้หรอ
พอดีคำปะ
คือ
ด้วย
อ่า
เดี๋ยวพ่อกินเยอะไม่ดีคอเลสเตอรอลขึ้น
เดี๋ยวอ้วนเนาะ
แบบกลีบ
คือแบบเอาที่แบบว่าเออสวยๆจัดเรียงเก๋ๆอะไรอย่างนี้
จุดเด่นจุดเด่นมันอยู่ตรงที่ ขูดมะนาว
ทำไมอ่ะ
มันจะได้กลิ่นของมะนาวอ่ากินเข้าไปมันเหมือนจะแบบจะเข้ากับมะม่วงมากแต่พอดีว่าเราขูดเยอะกันไปหน่อย
ความจริงเขาต้องขูดน้อยๆแบบว่าให้พอมีกลิ่นอันนี้ขูดจนขมเลย
แต่ว่าเป็นว่าเชื่อเพื่อนเพื่อนหลายคนคงได้เคล็ดลับหรือทริคในการทำขนมเนี่ยให้พ่อทานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าไม่จำเป็นนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องนำขนมที่เราเนี่ยที่ที่จูนกับพี่น้ำหวานไปทำมานะคะให้คุณพ่อแต่สิ่งสำคัญนะคะก็คือการหอมการกอดและการบอกรักคุณพ่อค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณพ่อแล้วก็สามารถทำได้ทุกวันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเรียกได้ว่าเก๋มากๆเลยเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะกลับบ้านไปก็อย่าลืมไปกอดแล้วก็ไปหอมคุณพ่อด้วยนะใช่แล้วค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะก็ไปชมทริปดีๆกันก่อนค่ะกับ Candy Tip ค่ะ
ไปกันเลยค่ะอะไรอ่ะ
แฟชั่นสูทใส่ให้เซ็กซี่ ดูดีมีระดับ ชิ้นเด่นที่สาวๆควรมี ใครว่าการหยิบสูทมาใส่นั้นจะต้องเป็นงานทางการเท่านั้น เพราะยุคนี้การมีแฟชั่นสูทดีมีสไตล์สักชุดติดไว้บ้าน เป็นไอเทมสำคัญที่สาวๆควรมี เพราะนอกจากจะนำมาใช้ในวันที่ต้องการความเป็นทางการแล้ว ในวันออกงานสังคมแบบดูดีมีสไตล์ ก็นำมาประยุกต์ได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ เพราะการ match สูทชิ้นสวยให้เข้ากับกางเกงเข้ารูป ก็ทำให้หุ่นของคุณสาวๆดูดี มองกี่ทีก็ไม่เบื่อ และที่สำคัญแต่งดีๆ ก็ดูเซ็กซี่มีระดับดูดีกว่าชุดเดรสผ่าหน้าผ่าหลังที่เห็นได้ทั่วไปเป็นไหนๆเชียวล่ะค่ะ
เราเนี่ยได้รับแบบว่าอิทธิพลจากคุณพ่อหรือเปล่าทั้งการแต่งตัวทั้งการใช้ชีวิตเนี่ย
ก็คือถ้าเกิดเราหมดกำลังใจเราเหนื่อยเราท้อเนี่ยก็กลับไปเติมกำลังใจกันก่อนแล้วไปเดินต่อ
เธอคือสุดหัวใจ ของพ่อ พ่อจะร้องเพลงนี้ รับขวัญ